หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ จุดศูนย์ถ่วงและโมเมนต์ สาระการเรียนรู้ จุดศูนย์ถ่วง จุดศูนย์กลางของมวล จุดเซนทรอยด์ ทอร์กหรือโมเมนต์ และสมดุลต่อการหมุนของวัตถุ หนึ่ง จุดศูนย์ถ่วง จุดศูนย์ถ่วงหรือจุด ซี จี เป็นจุดที่เปรียบเสมือนว่าแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อวัตถุ ณ จุดนี้ ส่วนใหญ่ถ้าวัตถุมีรูปทรงเรขาคณิต จุดศูนย์ถ่วงจะอยู่ที่จุดศูนย์กลางของรูป ถ้านำวัตถุไปวางหรือแขวนไว้ตรงจุดศูนย์ถ่วง จะทำให้วัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการหมุน และสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่ง สอง จุดศูนย์กลางของมวล เมื่อมีแรงไปกระทำต่อวัตถุ ณ ตำแหน่งต่างๆของวัตถุ จะทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะต่างๆกันออกไป จากการที่วัตถุเคลื่อนที่แตกต่างกัน เมื่อตำแหน่งของแรงที่กระทำต่างกัน เป็นเพราะว่า มวลของวัตถุต้านการเคลื่อนที่ต่างกัน จุดที่เป็นจุดรวมของมวล เป็นจุดที่ต้านการเคลื่อนที่มากที่สุด เราเรียกว่า จุดศูนย์กลางของมวล หรือจุด ซี เอ็ม เมื่อแนวแรงที่มากระทำผ่านจุดนี้ วัตถุจะเคลื่อนที่ไปโดยไม่หมุน แต่ถ้าแนวแรงไม่ผ่านจุดนี้ วัตถุจะเกิดการหมุน ล้ม หรือกลิ้งไปตามทิศของแรงที่กระทำ ในการหาค่าศูนย์กลางของมวล แบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ สองจุดหนึ่ง จุดศูนย์กลางของมวลของวัตถุ เป็นจุดศูนย์กลางของมวลเพียงมวลเดียว ซึ่งจุดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นจุดเดียวกับจุดศูนย์ถ่วง ดังนั้น วิธีการหาค่าจุดศูนย์กลางของมวลจึงคล้ายกับการหาจุดศูนย์ถ่วง โดยแบ่งมวลเป็นส่วนๆ แล้วหาตำแหน่งของจุดศูนย์กลางของมวลจากสูตรคำนวณ สองจุดสอง จุดศูนย์กลางของมวลของระบบ ส่วนใหญ่จะเป็นการหาจุดศูนย์กลางของมวลของระบบในขณะที่วัตถุมากกว่าหนึ่งวัตถุเคลื่อนที่แยกจากกันไป เช่น มวลสองมวลเคลื่อนที่มาด้วยกันแล้วแยกออกจากกัน ทิศทางของจุดศูนย์กลางของมวลของระบบยังคงมีทิศทางเดิม ในการหาค่าจุดศูนย์กลางของมวลของระบบ ก็จะใช้วิธีการหาค่าโดยการใช้ระบบแกนสองมิติหรือสามมิติ สาม จุดเซนทรอยด์ จุดเซนทรอยด์หมายถึง จุดกึ่งกลางของรูปทรงเรขาคณิต และวัตถุมีรูปทรงเรขาคณิต และมีความหนาแน่นของเนื้อของวัตถุสม่ำเสมอ จุดเซนทรอยด์จะเป็นจุดเดียวกับจุดศูนย์กลางของมวลและจุดศูนย์ถ่วง ในการหาค่าของจุดเซนทรอยด์จะใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์ ก็คือ บอกตำแหน่งของจุดเซนทรอยด์เป็นพิกัดของระบบแกนมุมฉากตามลักษณะของรูป ถ้าเป็นรูปพื้นที่จะใช้ระบบแกน x y แต่ถ้าลักษณะของรูปเป็นปริมาตรจะใช้ระบบแกน x y z สามจุดหนึ่ง จุดเซนทรอยด์ของรูปทรงที่เป็นสองมิติ สามจุดหนึ่ง จุดเซนทรอยด์ของรูปทรงที่เป็นสองมิติ สามจุดสอง จุดเซนทรอยด์ของรูปทรงที่เป็นสามมิติ สี่ เทอร์กหรือโมเมนต์ เมื่อวัตถุหนึ่งถูกแรงกระทำหลายแรง แต่ละจุดที่แรงกระทำต่อวัตถุนั้นจะมีผลทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงไป เช่น การเกิดการเคลื่อนที่ เกิดการหมุน วัตถุที่ถูกกระทำแล้วเกิดการหมุน ผลหมุนที่เกิดขึ้น เราจะเรียกว่า โมเมนต์ หรือ เทอร์ก ซึ่งจะมีค่าตามนิยาม เทอร์ก หมายถึง ผลคูณระหว่างแรงกับระยะห่างจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรง สี่จุดหนึ่ง ลักษณะของการเกิดเป็นเทอร์ก สี่จุดสอง ชนิดของทอร์ก ในการหมุนจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ การหมุนตามเข็มนาฬิกา และการหมุนทวนเข็มนาฬิกา ดังนั้นเราจะแบ่งเป็น สี่จุดสองจุดหนึ่ง ทอร์กตามเข็มนาฬิกา ซึ่งลักษณะของการหมุน เราจะจัดให้หมุนอยู่สี่ลักษณะ ให้แนวแรงอยู่ในแนวราบหรือแนวดิ่ง คูณกับระยะห่างที่อยู่ในแนวดิ่งหรือแนวราบ สี่จุดสองจุดสอง ทอร์กทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งลักษณะของการหมุนเหมือนกับแบบแรก แต่ทิศทางตรงกันข้าม สี่จุดสองจุดสาม การหาผลรวมของทอร์ก ในกรณีที่มีแรงหลายแรงมากระทำต่อวัตถุ จะทำให้เกิดทอร์กหลายค่า การหาค่าของผลรวมของทอร์กรอบจุดหมุนจะหาได้สองแบบ คือ หนึ่ง หาค่าของทอร์กแต่ละแรงแล้วนำมารวมกัน สอง หาค่าผลรวมของแรงแล้วค่อยนำมาหาค่าของทอร์กของผลรวมของแรง ทั้งสองวิธีจะได้ผลลัพธ์เท่ากัน ซึ่งเป็นไปตามทฤษฎีของวาริยอง นักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศส กล่าวไว้ว่า ทอร์กของแรงลัพธ์ใดๆ มีค่าเท่ากับผลรวมของทอร์กของแรงย่อยของแรงลัพธ์นั้น ห้า สมดุลต่อการหมุนของวัตถุ กรณีที่มีแรงไปกระทำต่อวัตถุหลายแรง แต่ละแรงกระทำต่อวัตถุณจุดต่างๆกัน จะทำให้เกิดโมเมนต์หรือทอร์กขึ้น แต่ถ้าวัตถุนั้นไม่หมุน เราจะเรียกว่า วัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการหมุน โดยผลรวมของทอร์กที่เกิดขึ้นจากแรงที่กระทำทั้งหมดจะมีค่าเป็นศูนย์ ตัวอย่างของสมดุลต่อการหมุน เช่น ตาชั่งแบบสองจาน กว้านบ่อน้ำ กระดานหก การพิจารณาเรื่องทางสมดุลต่อการหมุน จะต้องพิจารณาในเรื่องต่อไปนี้ จุดหมุน จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ หนึ่ง จุดหมุนจริง เช่น กระดานหก สอง จุดหมุนที่สมมุติขึ้น เช่น ไม้ที่พิงกำแพง การเขียนฟรีบอดี้ไดอะแกรมของแรง เช่น ข้อต่อสลัก บานพับประตูหรือหน้าต่าง